สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ <laughs> แม่หมอไปตัดผมมานะ ผมมันก็เลยสั้นนะคะ ไม่ชินเลย เสียใจอะตัดออกไปแบบเยอะมากเกือบคืบเลยค่ะ <laughs> อ่ะโอเค เรื่องผม ปล่อยมันผ่านไปนะคะ วันนี้เดี๋ยวแม่หมอจะมาทำคลิปนะคะ ในหัวข้อคนที่เขามาแอบส่องแอบตามแอบดูชีวิตคุณในช่องโซเชียลต่างๆนะคะทำไมเขาถึงต้องมาติดตามชีวิตคุณนะคะ มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ วันนี้เราจะมาให้พี่ไพ่นะคะ ให้คำตอบกับเรื่องนี้กันนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองอ่ะมีแบบ รู้สึกว่าถูกส่องถูกตามชีวิตเนี่ย อยากรู้ว่าเขาเป็นใครเนี่ยให้ดูคลิปนี้นะคะ ขอดูหน่อยนะคะว่าคนที่มาแอบส่องแอบตามชีวิตเราทุกย่างก้าวเลยไม่ว่าจะเป็นโซเชียลช่องไหนก็แล้วแต่เนี่ยเขาแบบมาติดตามเราแบบตลอดเลยเขาเป็นใครกันนะคะ แล้วเขาต้องการอะไรเขามีจุดประสงค์อะไรถึงได้ ตามแอบตามแอบส่องแอบดูเราหนักขนาดนี้นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะตั้งจิตตั้งใจดีๆนะคะแล้วก็ส่งจิตส่งใจมาหาแม่หมอนะคะ ขอดูหน่อยนะคะ ว่าคนที่เขามาแอบส่องชีวิตคุณนะเขาเป็นใครนะ ขอดูหน่อยค่ะเขาเป็นใครกันนะเนี่ยขอดูหน่อยสิ เขามีโอกาสเป็นคนที่เคยมีปากเสียงกับคุณ เป็นคนที่เคยมีข้อพิพาทกัน เป็นคนที่เคยมีการทะเลาะเบาะแว้งหรือเคยมีปากเสียงกันอย่างหนักๆ มีการถกเถียงกันรุนแรง มีการทะเลาะกันนะคะ ไพ่มันขึ้นไม้ห้าไม้ตีกันยับเลยนะคะ เป็นเหมือน จะไกลๆว่าเป็นศัตรูอะไรเราเคยในอดีตนะคะ คนที่ไม่ถูกกับเรานะคะ เขาคนนี้เป็นคนที่ไม่ถูกกับเรานะคะ แล้วก็เป็นคนที่พยายามแบบทะเยอทะยานที่จะแบบว่า ทำชีวิตให้ดี ทะเยอทะยานทำชีวิตให้ดีนะคะเขาอะกำลังทะเยอทะยานทำชีวิตเขาให้มันดีขึ้นอยู่นะคะ มีความรู้สึกว่าเขาอะไม่ค่อยพอใจกับอะไรบางอย่างที่มันอยู่ในชีวิตเขาในตอนนี้เห็นไหมคะมันมีแบบ3ถ้วยวางตรงนี้ก็ยังไม่พอใจตัวเองแบบอ่านหนังสืออยู่4ถ้วยที่วางตรงนี้ก็ไม่มองว่ามันก็มีความดีในชีวิตเขาอยู่ มันก็มีความที่ความน่าจะพอแล้ว แต่เขารู้สึกว่ามันยังไม่พอ ไม่รู้ว่าเอาตัวเองมาเปรียบเทียบกับเราหรือเปล่านะคะ ขอดูหน่อยค่ะ เนี่ย มีปากเสียงกันจริงๆด้วย เขาเคยมีปากเสียงเคยทะเลาะกันอาจจะเป็นเพื่อนหรืออาจจะเคยเป็นแบบคนที่ทำงานเก่าอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ เคยเถียงกันเคยมีปากเสียงกันแล้วรู้สึกว่าเราอะชนะ แล้วเขาก็รู้สึกหันหลังให้เราแล้วก็โกรธเราไปเลยนะคะมีความโกรธมีความแค้นเคืองกันในเรื่องของวาจาในเรื่องของคำพูดที่เคยแบบทะเลาะกันไปแล้วมีการแค้นฝังหุ่นด้วยนะแค้นฝังหุ่นด้วยนะคะตอนนี้ในหัวเขากำลังฟุ้งคิดเยอะคิดแยะเรื่องคิดเรื่องเยอะแยะไปหมดเลยอะค่ะว่าเหมือนแบบทำไมชีวิตถึงได้เป็นแบบนี้ทำไมชีวิตเราถึงได้เป็นแบบนี้ทำไมชีวิตเขาถึงได้เป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยมันพอมันฟุ้งเนี่ยมันก็จะหาเรื่องแบบหาเรื่องดูไปเรื่อยๆนะคะแล้วคนคนนี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็นแบบเป็นผู้ชายก็ได้เป็นผู้หญิงก็ได้นะคะ อีโก้ค่อนข้างที่จะสูงตัวเขามีภาวะความเป็นผู้นำนะคะดังนั้นเนี่ยเขาจะคิดว่าเขาอะถูกเสมอในความคิดของเขานะเขาจะคิดว่าเขาถูกเสมอเขาจะไม่คิดหรอกว่าไอ้สิ่งที่ทะเลาะกับเราถึงเราเถียงชนะเขาก็ยังคิดว่าเขาว่าถูกอยู่เขาจะไม่คิดว่าเขาเป็นคนผิดนะคนที่ผิดคือเรานะคะ Devil โกรธนะมีความโกรธมากๆมีความโกรธมีความแค้นเคืองมีความโลภะโทสะโมหะมาเต็มนะคะ ก็แบบคล้ายๆแบบว่า เป็นเหมือนศัตรูคู่อาฆาตนะคะ The Moon ใจเขาอะแต่ใจเขาอะก็เป็นคนที่แบบว่า เป็นคนที่จิตใจไม่ได้เข้มแข็งพอขนาดนั้น ใจเขายังมีความรู้สึกว่าอ่อนแอยามใดที่เขาอยู่คนเดียวอะเขาจะคิดเยอะเขาจะคิดมากแล้วความคิดเขาจะฟุ้ง ดังนั้นเนี่ยเขาจะเป็นคนที่หาคนมาอยู่เป็นเพื่อนตลอดเวลาคืออยู่คนเดียวมักไม่ค่อยได้นะคะ คนคนนี้อยู่คนเดียวแล้วจิตตกนะคะ มีภาวะแบบซึมเศร้าได้เลยนะคะ ทำให้มีภาวะซึมเศร้าได้เลยนะ ก็ทำอะไรแบบเหมือนแอบส่องแอบมองโดยที่แบบว่าไม่คิดหรอกว่าเราจะรู้รู้ก็ช่างสิรู้ก็ช่างปะไรอะไรเงี้ยแต่ฉันจะดูว่าแบบชีวิตเราแบบดีแค่ไหนแล้ว หรือว่าชีวิตเราแบบพังหรือเปล่ารอแบบรอหัวเราะเยาะเราอยู่นะคะแต่ตัวเราก็ไม่เป็นไรนะตัวเราก็ยังเป็น The Sun ที่ยังเป็นแบบว่าเป็นคนที่สดใสร่าเริงนะคะ ชีวิตอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์อยู่ชีวิตเราดีอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยแม่หมอก็จะบอกว่าปล่อยเขาเถอะเขาอยากส่องอยากมองอยากดูชีวิตเราก็ถ้าเห็นเรา happy ก็ให้เขารู้สึกว่า เจ็บใจตายไปเลยอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะดูซิอีก3ใบ เขามีปัญหาเรื่องการเงินด้วยหรือเปล่าคะมีปัญหาเรื่องการเงินด้วยหรือเปล่าเนี่ยเขาไม่โอเคนะคะกับสภาพจิตใจตอนนี้เหมือนจิตใจมันแหลกสลายมันสามดาบมันไม่ได้อย่างใจมันมีการทะเลาะกันเพราะคำพูดแล้วทำให้เขาเจ็บหนักเลยเจ็บหนักเลยนะคะ กับงานนี้นะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่ามีปัญหาเรื่องการเงิน มีปัญหาเรื่องการเงินนะคะ มีแบบมีภาวะเรื่องการขัดสนทางการเงินนะคะแล้วมีโอกาสที่จะแบบไปหาหยิบยืมจากคนอื่นนะคะ เรื่องการเงิน นั่นแหละค่ะก็คือการใช้ชีวิตด้วยความแบบอิจฉาริษยาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าการทำให้คนอื่นเดือดร้อนหรือว่าการส่องแล้วอาจจะเอาเราไปพูดต่างๆนานาเนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะมันก็ทำให้ชีวิตเขามันไม่ได้ดีขึ้นเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็จะบอกว่าถ้าเขาอยากส่องอยากมองอยากดูอะไรก็ปล่อยเขาไปเลยทำชีวิตเราให้ดีให้เขาอิจฉาพอนะคะ แค่นั้นก็กรรมแล้วกรรมของเขานะกรรมของเขาคือเขาก็จะไปทุบเองอะไรเองไปแบบ ทุบอกชกตีตีตัวเองอะไรอย่างเงี้ยว่าทำไมชีวิตเขาเป็นอย่างนี้นะคะก็อยากให้อภัยนะคะให้อภัยเขาไปเถอะถ้าเกิดว่ามีคนแบบนี้ในชีวิตเราก็ให้อภัยแล้วก็กรวดน้ำคว่ำขันเลยชาตินี้ไม่ต้องเจอกันอีกนะคะชีวิตเราเราทำชีวิตเราให้ดีก็พอให้อภัยเขาไปแล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นบุญแล้วการให้อภัยก็เป็นบุญอย่างหนึ่งแต่ก็ทำกุศลให้ตัวเราเองชีวิตเราก็จะได้ยิ่งดีดีขึ้นไปนะคะถ้าคลิปนี้ตรงกับใครก็ฝากกดไลค์นะคะกดแชร์หรือกดน้อมรับคำทำนายไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าแม่หมอจะมาทำคลิปอะไรให้อีกก็รอดูแล้วกันเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะ